เอาลงนั่งร้านแล้วพอเอากล้องมาตั้งเฉยเลย
เพิ่งฟื้นบ่ไปปลูกแล้วเนี่ย
ดูดูดูนี่ นี่ขาตั้งกล้องสั้น ขาตั้งกล้องสั้นใช่ว่าจะถ่ายจุดสูงๆไม่ได้นะครับเป็นไงล่ะ
ไอ้จิ๊บลงนั่งล่างตาเอาน่ะ
ไปดูดิ เดี๋ยวพาไปดู
เห็นบ่ ลูกใส่เสียบชาร์จโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้นี่หลวงพ่อมันเก็บให้มันหวังดีให้ได้
มดมีมดด้วยเหรอไม่รู้มีหรือเปล่านะ
เอาตะวันง่ายๆเลย
ยังไงฮะขาตั้งกล้องพ่อฟื้น โอ้ย ถ้าอยากรู้ว่าภาพข้างในเป็นยังไงก็ไปดูช่องพ่อฟื้นได้นะฮะ
พี่พี่พี่ ข้างหลังมันน่ะ
อะไรฮะโอ้ กี่แพ็คครับ
แป๊บนึงครับแล้วก็กับแม่ แม่กับลูกคนละแพ็ค
กินน้ำหลายขนาด เอาเข้าผิดทางเอาลูก เข้านี้ก็ได้แล้วเขาเอาเข้าไปเข้าไป
แล้วก็จะอ้างอ้อมไปทันดี
อ๋อ
ใครอยู่ดอกน้ำมันต์ขายาวอยู่
มีโครงการมีโครงการที่จะเจาะประตูป่ะ
กินข้าวยังหมด
เนี่ย
ข้าวยังครับ
ข่อยก็ว่ามีโครงการได้ข่อยว่าเอาไปเอามาเนี่ย
กินอะไรวันนี้
เจาะดอกมันจะมีระเบียงออกมา
ผ้าข้าง
คอกหมาอยู่นี่นะ เจาะได้ไปเล่นกับหมา
เอ้ยเดี๋ยวก็มีโครงการ อยากย่างไปหามันผัดย่างอ้อมไกลพวด
อืม
ที่ตีหน้าต่างคือเก่าบ่
เปิดตั้งกับหมาอยู่ตั้งกับเห็นหน้ากันนะ
มันต้องเฮ็ดล็อกที่หมา
พอแล้วก็
ต้องเฮ็ดห่างๆหมองนอน
หินมาใส่ที่จะจับข้างจับหมูก็บ่ต้องเพื่อกระโดดเลยเนาะ
มันต้องเฮ็ดห่างๆหมองนอนแหน่หมองหมาอยู่
มันต้องเฮ็ดห่างๆปล่อยให้มันไปต่างหาก
เพราะว่ากินเหนียว
จ้าแค่ว่าอยากเห็นหน้าหมาเสมอ
เขา ก็บ่ได้ถือว่าติดขนาดนี้ห่างๆมาล็อกกันไง
กินปล่อยให้มันโล่งๆไป
เออเฮ็ดตามใจเขานั่นล่ะ เอาตามเขาละบ่ได้แบบนี้
กินแห้งอุ๊ย ตำบักหุ่งไหม ใช่ตลอดว่าเนี่ยตำบักหุ่งไหม
อีหยังพ่อ
โอ้ยพ่อจะเก็บนั่งร้านหมด
เอาหยังลง
ขี้ลือบ่
บ่ต้องเอาลงดอกไว้หั่นละ
อ๋อไม้เอาไม้ลงมาเหยียบ
เราเรียกว่าลือเด้
บ่มีโอ้ยนางลาลมเทละสามอันเนี่ย พายุทอร์นาโดหมุนมัน
มันบ่มีคนดื้อยกเว้นไอ้ดำ ผมเอาอีหลีนี่
โอ้ยกระเด็นมันจะหาเรื่องอยู่เนาะ
พี่ดำอยู่ที่ก็โดนอีกแล้ว
กูก็อยู่ซื่ออยู่นะติ
เอาอีหลี
ได้จัดอยู่ตลอด
เอาอีหลีเขาบอกอีหลีเด้บ่มีคนดื้อยกเว้นไอ้ดำ
พี่ดำโด
เออ
นทั้งวันนะ ดู
มึงก็ว่าให้เล่ามึงก็เว้าบาปเล่านะมืด
ถ้าเขาเก็บกระเป๋ากลับบ้านเมื่อไหร่แล้วจะเหงา
ดื้อที่สุดแล้ว
เออ เราบ่มาให้มึงเว้าให้มึงสิเว้าให้ไผ
เรายังบอกเขาเนาะเรายังบอกเขาว่าเขาเป็นขี้พยาธิ
ยังหมดเซ็ตกับเจ้าเซ็ตแล้วครับผมเซ็ตแล้วครับ
<laughs>
สักสองหลอด โอ้เมียนหนึ่งกับพวกคิดไม่ค่อยเนาะ เพราะว่าเอามาไว้นี่ก็
โอ้ยเตะเลขนั่นนะ
เฮ็ดแล้วเนาะ มีความแห้งเนาะ
พี่ดำสู้ๆค่ะ
ถ้าใส่ฝากก็งามแล้วเหมือน
อืม
รอบนอกนะ
เออใส่ก็ได้แต่เขาไปซื้อคือใช้มือ7 เมตร ก็ใส่ทั้งหน้าก็ใส่ทั้งข้างพร้อม
ก็ใส่แหละเนาะ <laughs> ก็พูดได้ว่าก็ใส่ทั้ง สองฝั่ง
ใส่รอบแล้ว
สามฝั่งเหมือนกันนะ
รอบ
ค่อยงาม
คือแผ่นเรียบก็ได้
เออแต่แค่เรียบละแต่ว่าต้อง
เอาแผ่นเรียบมายิ่งได้
แต่ว่า แผ่นเรียบอาจจะห่อนมาจังหน่อย
เดี๋ยวจะ
มันบ่มีช่องระบาย
ช่วยซื้อ
มันต้องมีหู
เป็นละแนงไหม
ยาดมหาซื้อ
มันมีหูของมันอยู่แล้ว
ตัวไอ้ละแนงเห็นไหมลูก
แม่นก
มันมีฝาเนี่ยครับมาทางข้าง
ตัวฟ้าละแนงอ่ะมันสิเป็นจอหูช่องช่องช่องเป็นแถว
มันจะเป็นช่อง
เจอทีมงาน
เป็นแถวเห็นไหม
เห็นอยู่
โอโฟค่าครับผมนะครับ
เออ แค่กันนกซื่อๆนะ แล้วมันก็ระบายความร้อนพร้อม
เขาจะไปเจาะอยู่ ห้องนะ ไปว่าเนี่ยห้องมันห่อนครับ
มันบ่มีฟ้า
มันงูออกเลย
มันบ่มีหูออก
ห้องใด
จากฝ้าไปหาหลังคา
นี่แล้วมองนี่นะ
ทำอะไร
ห้องไป
มองบัก
ห้องร้อนๆนะ
มืดนี่แหละ
ดูด
ว่ายังห่อนครับ
อ๋อก็จะมาไปเจาะหูเอาอย่างวะ
ปราสาทเข้าได้ยังไม่เสร็จนะครับ
ดูดลม
เขาเฮ็ด
บอกว่าให้ไปเอา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เจาะเราเอาเครื่อง
ตอนนี้เขาก็กำลังคุยกันอยู่นะ
ดูดอากาศไปไว้ไปใส่ไว้อย่างว่า
เขาเฮ็ดผัก
ใช่ไหม
บูไม่ต้องเจอดูอากาศอะไรห้องผู้อื่นยังบ่ห่อนเท่าข้างหมด
เขาคุยกับว่าจะติดฝ้าติดอะไรอยู่ ไม่สะอาดแน่นอนเนาะ
โอ้
เพราะว่ามันอบอยู่ข้างในมันไม่มองออกไง
ไม่มีช่างคนไหนนะ ทำบ้านของ
ลมกับเขาบ่ได้
มันอบ
ตัวเองอยู่
ลมกับเขาบ่ได้
ความร้อนมันก็อบเข้าไปข้างในปานห้องอบพุ่น
ไม่ฝนสาดฝนรั่วนะผมที่นี่ผมก็ไม่ทำนะ
ลมมันออกบ่ได้เอออากาศร้อนมันออกบ่ได้
ทำบ้านทำห้องทั้งที ทำไม่ฝนรั่วฝนสาดผมก็ไม่อยู่
มันเจอสว่างมาจากเมืองนะ
บ้านตัวเอง
แต่บอสว่าง
ไปกันดอกไปหา
ครับ
กับลูกหมู
อาบน้ำกัน
ผม
เอาลูกหมูหน่อยเนาะ ปาดเจือดเจือดเลยเนาะ มันแต่ปาดนั้นทำใบมันเลย ทำใบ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 มัน
วันนี้หงอยๆหน่อยนะพี่ดำ โดนทั้งวัน
แล้วบอก
ใส่ไม่ซิมมึงเนี่ย
อาบน้ำเตรียมชุด
กินหยังอีกวางอยู่นี่จะโดนเลยคือบ่กิน
ไปไป
โอ้
ไปปัด
บักเหมือนมึงนี่ก็ใจร้ายกับเล่าเนาะบักห่า
ตอน ตอนหน้าไลฟ์สดก็ยังไม่กด
ไปกินข้าวจังหน่อยแล้วก็ไป
อยานะอยานะ
ไปเก็บข้าวครับผมไป
นั่นไป แล้ว
เดี๋ยวไปอาบน้ำกัน
เออ ยังอันนี้ยังนี่
คอยกินไข่อยู่นี่แล้วสามหน่วยแล้ว
ใช่แล้วก็มาเก็บกันได้หน่อย
เดี๋ยวผมก็ได้มาค่ะ
อิ่มอยู่ ฮะ
สงสารหิวข้าวหิว
มันหลอด
หิวครับผมไปไปเก็บข้าวกัน โอ้ยสม
พวกเครื่องมือสร้างเหรอ น็อตเนิร์ด
ถ่ายคลิป2 ชั่วโมง
เออ ลืมกดปิดให้เลยนะฮะมืดมันมืดถ่ายคลิปไว้นะผม2
2ชั่วโมง 15 นาที
ชั่วโมงแล้ว
โอ้ตัดได้จะคลิปหันได้หลายเติบเลยนะ
ฝากดูด้วยน่าจะลงพรุ่งนี้นะผม
เฮ้ย
ได้ร้อยแล้ว บ่ออกมาจะ4 มื้อกัน
นะครับก็เสร็จงานแล้วก็ นะครับก็พากันไปทานข้าวที่ ครัวกลางนะครับครัว กลาง หรือว่าครัว สมพรปากนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ติดกันสาดนะครับ ด้านข้าง ติดกันสาดด้านข้างนะครับ ติดกันสาดด้านข้าง ยังไม่เสร็จนะครับ พักก่อนนะครับ มันค่ำ มันค่ำ มันมืด แล้วก็พักก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่นะครับ บ้านห้องนอน น้องน้ำมนต์นะครับ แล้วก็น้องโอม ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นของน้องโอม ชั้นบนก็จะเป็นของน้องน้ำมนต์ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ เลิกไปทานข้าวทานปลาที่ครัวสมพรปากแล้วครับ อันนี้ก็คุณออมมูนมานะครับ ออมนูนำนูมานะครับ สวัสดี ออนอุมา โห อ่านผิดนะครับ ขอโทษนะครับ สวัสดีครับพ่อฟื้น สวัสดีครับ อันนี้ก็หม่ำถ้ำเทพ สวัสดียามเย็นครับพ่อฟื้น สวัสดีครับ นะครับ อามินา อับดุลลานะครับ หม่ำถ้ำเทพ เลิกงานยังครับพ่อ กำลังเลิกจ้า เลิกเมื่อกี้นี้ เวลาขณะนี้ก็ 18 นาฬิกา 36 นาทีนะครับ เลิกเวลานะครับ 18 นาฬิกา 35 นาทีนะครับ อันนี้ก็คุณนะครับ บ่าวเดียนะครับ เองครับ อ้าว หวัดดีบ่าวเบียร์ เป็นไง สบายดีวะลูก อยู่ทางโน้น ทางธาตุพนมเนาะ อันนี้ก็ธรรมวินนะครับ พุ่มพิน สุมนแม่เข้ามากดให้แล้วค่ะ ขอบคุณเด้อคุณแม่เด้อนะครับ คุณแม่สุมนนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ทุกไลฟ์นะครับ ทุกคลิปนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตรวจดู ยังไม่ตอบคอมเมนต์ดูนะครับ อันนี้ก็ป้าจุ้ยภูเรือ สวัสดีครับ ป้าจุ้ยภูเรือนะครับ หรือ AABB นะครับ จำได้เด้อ ป้าจุ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อนะครับ อันนี้ก็ป้าจุ้ยภูเรือนะครับ อันนี้ก็ป้าจุ้ยภูเรือ อเจ้านะครับ ตั้งกล้องไกลแท้ โอ้ มันไม่เห็นพอก ก็เลยเอาไว้ไกลๆ เลย ตอนนี้ก็จะลงแล้ว จะไปสวดมนต์เด้อ วันนี้จะไปสวดมนต์ แหม่มทำเทศตั้งกล้องไกลพ่อไปพ่อ อ้าว ไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะ แล้วให้เราให้ดูภาพไกลๆ จะได้เห็นทั่วหมดนะครับ จะได้อ่านออกนะครับ เจนจิรายูกินะครับ อันนี้ก็